เสียงอาวุธสงครามนานาชนิดดังสนั่นหวั่นไหวที่บริเวณทุ่งกว้างระหว่างพรรคพวกของเจ้าพ่อเพชรบุรีจากชายหนุ่มที่เดินทางไปรบที่ประเทศลาวเขาคิดเพียงแต่ว่าเมื่อมีการปล่อยพักกลับมาที่บ้านการกลับมาของเขาแต่ละครั้งนั้นล้วนแล้วแต่ต้องนำอาวุธสงครามกลับมาบ้านด้วยเป็นจำนวนมากและหากมีโอกาสกับเวลาที่เหมาะเจาะเขาพร้อมแล้วที่จะชำระแค้นย้อนไปเมื่อสิบปีก่อนชื่อของเล็กนกในหนุ่มผู้ที่มีอายุเพียงวัยสามสิบสี่ปีชื่อของเล็กนกในนั้นโด่งดังไปทั่วประเทศได้ก่อคดีสะเทือนขวัญเดินทางไปบุกสังหารกำนันพลถึงถิ่นเหตุเกิดเวลากลางวันแสกๆท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุกับความตื่นตระหนกของชาวบ้านและผู้พบเห็นเหตุการณ์เป็นจำนวนมากการต่อสู้ด้วยอาวุธสงครามและอาวุธร้ายแรงนานาชนิดบริเวณทุ่งหญ้ากว้างบ้านทุ่งกุลาตามด้วยบ้านดอนนาลุ่มตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ระหว่างเล็กนกในกับฝ่ายสมุนของกำนันพลดำเนินการรบกันไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านทำให้การปะทะกันในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตถึงเจ็ดศพด้วยกันและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก เรื่องราวของเล็กนกในจะเป็นอย่างไรวันนี้หัวหน้าเผ่าจะเล่าให้ฟังนะครับเล็กนกในชายหนุ่มที่ได้รับฉายาว่าฆ่าได้แต่ย้าไม่ได้ได้ก่อคดีสะเทือนขวัญเดินทางไปบุกสังหารกำนันพลซึ่งเป็นกำนันทรงอิทธิพลคนหนึ่งของเจ้าพ่อเพชรบุรีถึงถิ่นเหตุการณ์ในครั้งนั้นส่งผลให้ชื่อของเล็กนกในโด่งดังทะลุฟ้าทะลวงดินในชั่วข้ามคืนเป็นข่าวใหญ่พาดหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งแทบทุกฉบับท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงกับความบ้าดีเดือดของเล็กนกในกับบรรดาเหล่าของพรรคพวกชนิดที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันแต่ใครล่ะครับจะรู้บ้างว่าเด็กหนุ่มตัวดำรูปร่างสันทัดที่ถูกสังคมประณามว่าเป็นไอ้โจรใจเหี้ยมฆ่าคนเหมือนผักเหมือนปลาแท้จริงแล้วเหตุผลก็ย่อมอยู่เหนือเหตุผลเกินที่จะบรรยายและมีความเป็นมาในเบื้องลึกที่ไม่สามารถจะบรรยายได้ เล็กนกในเป็นคนมีอุปนิสัยเรียบง่ายมาตั้งแต่เด็กๆไม่เคยระรานใครก่อนชาวบ้านมองว่าเล็กเป็นคนดีมีศีลธรรมบูชาความยุติธรรมมีความกตัญญูรู้คุณเป็นเรือนใจต่อบิดามารดาญาติสนิทมิตรสหายไม่เคยข่มเหงรังแกใครก่อนชีวิตของเล็กนกในควรจะมีคุณค่าต่อสังคมและประเทศชาติแต่เหตุการณ์บางอย่างในชีวิตของเขานั้นได้บีบบังคับให้เล็กนกในต้องกลายเป็นไอเสือร้ายกำนันไหนหรือนายแก้วเอี่ยมสะอาดอายุวัยหกสิบเอ็ดปีอดีตกำนันตำบลนาพันสามหลานชายของเล็กนกในได้พูดย้อนถึงเรื่องราวผู้เป็นอาให้ฟังว่าเล็กนกในที่ตนเรียกติดปากว่าพี่เล็กเกิดที่หมู่หกตำบลนาพันสามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีบิดาชื่อนายเสามารดาชื่อนางแผ่วนกในเล็กเป็นบุตรคนที่แปดในจำนวนพี่น้องทั้งสิบสองคนเป็นหญิงห้าคนและเป็นชายอีกเจ็ดคน ในวัยเด็กเล็กนกในนั้นก็ได้มีชีวิตเหมือนเด็กลูกทุ่งทั่วไปช่วยพ่อแม่ทำนาเลี้ยงเป็ดตามพื้นเพถิ่นฐานบ้านเกิดของชาวนาพันสามมีนิสัยอบอ้อมอารีพูดจาอ่อนหวานมีเหตุผลจริงจังต่อการงานหากเล็กนกในพูดอย่างไรเขามักจะทำอย่างนั้นและนี่ก็คือวิสัยของนักเลงเมืองเพชรบุรีที่สำคัญเล็กเป็นคนรักพี่รักน้องจนเป็นที่รักใคร่ของพ่อแม่ญาติมิตรทั่วไปนอกจากนี้เล็กยังมีพรสวรรค์ด้านเสียงเพลงเป็นพิเศษเขาชอบร้องเพลงลูกทุ่งแนวของสุรพลสมบัติเจริญแทบเรียกได้ว่าเป็นเงาเสียงของสุรพลสมบัติเจริญก็ว่าได้เวลามีงานวัดหรืองานอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ภายในหมู่บ้านเล็กมักจะถูกเชิญให้ไปขึ้นร้องเพลงและบางครั้งเล็กก็ทำหน้าที่เป็นโฆษกประจำงานเล็กนกในเคยตั้งวงดนตรีเล็กๆชื่อรวมมิตรรับจ้างแสดงในงานต่างๆกระทั่งเล็กอายุย่างเข้า ยี่สิบเจ็ด ปีในขณะที่ชีวิตการทำงานโครงการชลประทานเพชรบุรีและวงการเพลงเล็กๆกำลังรุ่งโรจน์และต้องพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจากเรื่องเล็กๆเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวก็กลายมาเป็นเรื่องราวใหญ่โตถึงกับต้องฆ่ากันศพแล้วศพเล่าและเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นช่วงที่เล็กนำคณะวงดนตรีไปแสดงที่ตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีได้มีชายหนุ่มในหมู่บ้านนาพันสามมาติดพันกับแต๋วนางสาววงเดือนทองมาลีหรือมะลิลาซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเล็กนกในและเป็นหางเครื่องอยู่ในวงประจำดนตรีของเล็กด้วยชายหนุ่มดังกล่าวได้เดินทางไปชมแต๋วทำการแสดงที่หาดเจ้าสำราญในขณะที่วงดนตรีกำลังแสดงอยู่นั้นชายหนุ่มได้เขียนจดหมายไปหาแต๋วบนเวทีเมื่อเล็กทราบก็รู้สึกไม่พอใจเมื่อถึงรุ่งเช้าเล็กได้ไปต่อว่าชายหนุ่มที่บ้านซึ่งบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเป็นเหตุให้พ่อของชายหนุ่มคนนั้นที่เห็นเหตุการณ์รู้สึกไม่พอใจเดินเข้าไปชกต่อยเล็กจนล้มฟุบลงกับพื้นแต่เรื่องมันก็ไม่จบเพียงเท่านี้พ่อของชายหนุ่มคนนั้นที่ยังผูกใจเจ็บอยู่ได้เดินทางไปหานายพันเอี่ยมสะอาดผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลนาพันสามบิดาของกำนันแก้วซึ่งเป็นอาของเล็กเพื่อขอให้จัดการกับเล็กให้เด็ดขาดแต่ผู้ใหญ่พันปฏิเสธทำให้พ่อของชายหนุ่มคนนั้นเอ่ยปากกล่าวอาฆาตต่อหน้าผู้ใหญ่ว่าหากผู้ใหญ่ไม่จัดการงั้นเดี๋ยวผมจะจัดการให้เล็กเองเช้าวันรุ่งขึ้นพ่อของชายหนุ่มคนนั้นได้เดินทางไปหากำนันทอกำนันตำบลนาพันสามเพื่อขอให้ช่วยจัดการกับเล็กกำนันทอซึ่งอดีตการที่ผ่านมานั้นไม่พอใจกับผู้ใหญ่พันอยู่แล้วจึงตอบตกลงช่วยเหลือทันทีและแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในห้วงเวลาประมาณตีหนึ่งนาฬิกาของวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบสองนายแก้ว นายพันเอี่ยมสะอาดนายพ้องหรือน้อยนกในและนายสุนทรหรือเกินเหล็กอายุวัยสิบเก้าปีพี่ชายกับหลานชายร่วมสายโลหิตของเล็กกำลังนอนเฝ้าเป็ดไล่ทุ่งอยู่ที่กลางทุ่งนาบ้านป่าขาดตำบลท่าแรงอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีได้มีคนร้ายจำนวนสามคน ถืออาวุธยุทโธปกรณ์ครบไม้ครบมือมีทั้งปืนสั้นปืนเล็กยาวเดินลัดเลาะทุ่งนาเข้ามาหวังเพื่อที่จะต้องการถล่มเล็กนกในให้แหลกลานแต่บังเอิญในขณะนั้นเล็กไม่ได้อยู่ที่เล้าเป็ดกลางทุ่งเพราะเล็กไปนอนที่บ้านพักชลประทานซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสองกิโลเมื่อไม่เจอเล็กในกลุ่มคนร้ายได้ตะโกนว่าในเมื่อเล็กไม่อยู่ใครตัวดำยิงทิ้งแม่งให้หมดเลยหลังจากสิ้นเสียงคนร้ายกลุ่มนั้นได้ใช้อาวุธปืนระดมยิงถล่มเข้าไปนายน้อยและนายสุนทรเสียชีวิตคาที่หลังจากนั้นกลุ่มคนร้ายได้เรียกนายผันออกมานั่งคุยที่แคร่ไม้ไผ่อยู่เป็นเวลาสักพักก่อนที่จะให้นายผันกับนายแก้วนอนคว่ำหน้าลงและเวลานั้นเองเสียงปืนดังขึ้นจำนวนสามนัดซึ่งตอนนั้นนายแก้วก็ยังไม่รู้ว่านายผันถูกยิงเพราะว่ากลุ่มคนร้ายได้เดินหายไปท่ามกลางความเงามืดพบว่านายผันถูกยิงเสียชีวิตเสียแล้วนับว่าเป็นเหตุการณ์อุกอาจที่ประชาชนในละแวกบริเวณนั้นจะยอมรับได้ในเมื่อเล็กนกในได้ทราบว่าพี่ชายร่วมสายโลหิตและหลานชายถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดทารุณเพราะตนเป็นต้นเหตุเพียงคนเดียวเล็กสืบรู้ว่าใครบ้างที่ร่วมกันสังหารบุคคลอันเป็นที่รักของเขาในครั้งนี้จึงพยายามร้องขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในยุคนั้นเพื่อให้ตามจับกลุ่มฆาตกรมาลงโทษตามกฎหมายบ้านเมืองแต่คำร้องนั้นก็ไร้ผลต่อมาเพียงไม่กี่ปีเล็กต้องสูญเสียพี่ชายอันเป็นที่รักไปอีกหนึ่งคนเมื่อนายผวนนกในพี่ชายร่วมสายโลหิตได้ถูกนายฉลองชาวบ้านบางทะลุยิงเสียชีวิตในงานยกช่อฟ้าวัดโพพระในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเล็กรู้สึกคับแค้นใจเป็นอย่างมากญาติมิตรต้องล้มตายเพราะคู่อริแต่ตัวเองทำอะไรได้ไม่มากเพราะต้องคอยระวังภัยจากการตามล่าสังหารเพื่อปิดปากจากบุคคลทั้งในราชการและจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลเถื่อนในขณะนั้นเมื่อชีวิตของเล็กถูกกดดันไม่ได้รับการเหลียวแลความเป็นธรรมจากผู้รักษากฎหมายบ้านเมืองเห็นว่าไม่มีมาตรการใดจะรักษาชีวิตของเขาเองให้ปลอดภัยต่อไปอีกได้เล็กนกในจึงตัดสินใจทิ้งถิ่นฐานบ้านช่องทิ้งพ่อแม่พี่น้องที่เขารักใคร่โดยไปสมัครเป็นทหารพรานเพื่อไปรบที่ประเทศลาวสังกัดกองร้อยรบพิเศษอยู่ใต้การบังคับบัญชาของพลโทวิทูลยศวัสดิ์ทุกเวลานาทีที่ผ่านไปหัวอกของเล็กฝังแน่นด้วยความอาฆาตแค้นในขณะที่ไปรบอยู่ในลาวก็จะคอยติดตามฟังข่าวสารจากบ้านอยู่เสมอครั้งใดที่มีโอกาสปล่อยพักเขากลับมาเยี่ยมบ้านเล็กก็จะลอบขนอาวุธปืน เอ็ม สิบหก รวมไปถึงลูกระเบิดสังหารและอาวุธร้ายแรงนานาชนิดมาสะสมไว้เพื่อเตรียมการที่จะล้างแค้นจากนั้นไม่นานกำนันเที่ยงก็ถูกยิงเสียชีวิตบนถนนลูกรังที่บ้านนาคลุตำบลนาพันสามพ่อของนายหนุ่มคนนั้นถูกยิงหน้าบ้านพักของตัวเองนายฉลองถูกตามไปยิงจนเสียชีวิตถึงถิ่นที่บ้านทะลุและอีกหลายศพที่อยู่ในบัญชีเป้าหมายสังหารของเล็กได้ถูกชำระแค้นไปแล้วอย่างสาสม ทุกสายตาต่างก็ได้พุ่งเข้าไปที่เล็กนกในหลังจากนั้นก็ถูกขึ้นบัญชีดำเป็นอาชญากรคนสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการตัวเป็นอย่างมากในเวลานั้นหลังจากที่ได้ชำระบัญชีแค้นแล้วเล็กได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับกรรมตามกฎหมายบ้านเมืองและตั้งใจว่าวันใดที่ได้รับอิสรภาพจะอุทิศบวชให้กับพ่อแม่อาศัยธรรมะเป็นที่พึ่งในชีวิตตราบชั่วอายุไขต่อมาความฝันของเล็กต้องล้มสลายลงเมื่อนายเทียบอำพันทองชาวบ้านบางกุลาที่เคยเป็นเพื่อนสนิทตีไก่ด้วยกันได้เดินทางมาขอให้เล็กไปสังหารกำนันพลกำนันตำบลหาดเจ้าสำราญเนื่องจากขัดแย้งผลประโยชน์ทางธุรกิจบางอย่างความที่เล็กเป็นคนรักเพื่อนจึงตอบตกลงทันทีต่อมาในช่วงสายๆของวันที่สี่สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ในขณะที่เล็กพร้อมด้วยนายเปลี่ยนโพบำรุงนายอัมพรพรหมณีนายอเนกฤคอดเอี่ยมสะอาดนายลาภพรทวีนายศักดิ์เพชรสุวรรณนายแจ่มทองมาลีนายมั่นศรีสุขใสนายธรรมและนายเทียบอำพันทองกำลังซุ่มสังหารกำนันพลอยู่นั้นที่สวนบริเวณคลองหัวตาลหมู่หกบ้านบางกุลาตำบลหาดเจ้าสำราญในขณะนั้นเองกำนันพลพร้อมด้วยนายสมโพธนายชาญอดีตผู้ใหญ่บ้านบางกุลาผู้เป็นหลานชายและนายพลอยพร้อมด้วยลูกน้องจำนวน สามสี่ คนได้เดินทางออกจากบ้านพักเพื่อจะไปเอารถยนต์ที่จอดข้างโรงน้ำแข็งริมชายหาดทะเลเจ้าสำราญเมื่อกลุ่มของกำนันพลเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเล็กกับพวกได้กระหน่ำยิงกำนันพลกับนายสมพลเสียชีวิตคาที่นายชาญหลบหนีไปได้ส่วนนายพลอยและพวกได้ใช้อาวุธปืนยิงตอบโต้กับกลุ่มของเล็กจนมาถึงบริเวณชายทุ่งระหว่างบ้านหนองตะพุดอนนาลุ่มหมู่เจ็ดตำบลหาดเจ้าสำราญเป็นเหตุการณ์ดวลปืนควันพุ่งพวยออกจากปากลำกล้องเสียงกระสุนพุ่งแหวกอากาศดังเฟียดเฟียดไล่ล่าชีวิตกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านและต่อมากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีได้ระดมกำลังสนธิจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีและตำรวจพลร่มมากกว่าหนึ่งร้อยนายพร้อมด้วยมีการร้องขอเฮลิคอปเตอร์พร้อมกับติดปืนกลมาสนับสนุนเพื่อเข้าปิดล้อมจับกลุ่มเล็กกับพรรคพวกแต่เล็กก็ไม่ยอมจำนนง่ายๆแม้ตกอยู่ในการถูกปิดล้อมจากเจ้าหน้าที่ก็ตามแต่ระหว่างกลุ่มของเล็กกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ซัดกระสุนอัดกันไปยังเป้าหมายปลายทางกันอย่างดุเดือดทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างก็ใช้อาวุธสงครามนานาชนิดไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม เจ็ดสิบสอง และปืน เอ็ม สิบหก ยิงตอบโต้สนั่นลั่นทุ่งในขณะที่เล็กนกในตกอยู่ในสถานการณ์ที่โดนปิดล้อมเต็มไปด้วยลูกกระสุนที่พุ่งเข้ามาอย่างไม่หยุดเวลานั้นเองเล็กกับพวกก็ได้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และหลวงพ่อตุ้มอัคคาวิโค พระอาจารย์เกจิวัดห้วยเสือที่เล็กให้ความเคารพนับถือภาวนาอยู่สักครู่และเวลานั้นเองได้มีร้อยตำรวจเอกบัญชาบุญยรัตน์พันธ์รองผู้บัญชาการกองเมืองปลดอาวุธประจำกายเดินถือโทรโข่งเข้าไปหาเล็กเพียงคนเดียวเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เล็กกับพรรคพวกยอมมอบตัวหากเล็กได้ยินคำที่ร้อยตำรวจเอกบัญชาพูดก็ขอให้ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเล็กก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดและร้อยตำรวจเอกบัญชาได้พูดต่อไปว่าถ้าจะให้เข้าไปหา ให้ยิงปืนขึ้นอีกหนึ่งนัดเล็กก็ยิงปืนขึ้นอีกหนึ่งนัดหลังจากนั้นร้อยตำรวจเอกบัญชาได้เดินทางเข้าไปหาเล็กนกในยอมวางอาวุธยุทโธปกรณ์และเดินทางออกมามอบตัวพร้อมกับก้มกราบเท้าร่ำไห้ระบายความคับแค้นออกมาร้อยตำรวจเอกบัญชาเกาะไหล่เล็กพูดทั้งน้ำตาว่า ผมเห็นเล็กถูกรังแก ทนไม่ได้เหมือนกันหากวันนี้ถ้าเล็กตาย ผมก็ยอมตายด้วยเหมือนกันหากวันนั้นรองบัญชาเข้าไปช้ายี่สิบนาทีเล็กต้องถูกยิงถล่มเละอย่างแน่นอนเพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ติดปืนกลบินมาจากหัวหินจำนวนหนึ่งลำรวมไปถึงกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจพลร่มอีกหนึ่งชุดปฏิบัติการจะบดบี้ขยี้เล็กและพรรคพวกไม่ให้เหลือแม้แต่ซากแต่ดวงเล็กยังไม่ถึงที่ตายหลังจากการมอบตัวของเล็กนกในเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าเคลียร์พื้นที่ยึดอาวุธสงครามร้ายแรงได้จำนวนมากทั้งยังพบศพผู้เสียชีวิตจากการปะทะกันทั้งสองฝ่ายโดยผู้เสียชีวิตฝ่ายเล็กมีนายเทียบนายแจ่มนายมั่นและนายธรรมส่วนฝ่ายของกำนันพลมีกำนันพลนายสมโพธและนายพลอยนอกจากนี้เหตุการณ์เดียวกันยังมีนายประเสริฐควายเผือกผู้ขับรถโดยสารสายเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญถูกยิงที่คิวรถเมล์กลางตลาดย่านชุมชนกลางวันแสกๆสาเหตุมาจากนายประเสริฐได้พาเล็กกับพวกไปยิงกำนันพลและนายเยื้อนกลิ่นนิรันดรถูกยิงตายที่บ้านบางกุลาโทษฐานให้ที่พักพิงกับเล็กในเวลาต่อมาเมื่อเช้าวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดเวลาประมาณแปดนาฬิกาพนักงานสอบสวนสภ.อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยกำลังได้นำตัวเล็กนายเปลี่ยนนายอัมพรนายอเนกนายลาบและนายศักดิ์รวมทั้งหมดหกคนไปฝากขังยังศาลจังหวัดเพชรบุรีวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าและกับพวกถูกศาลพิพากษาประหารชีวิตถูกนำตัวไปอยู่ในแดนประหารเรือนจำบางขวางกรุงเทพมหานครเวลาแปดเดือนต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษาลดโทษเหลือจำคุกคนละหนึ่งร้อยปีและศาลฎีกาตัดสินยื่นตามศาลอุทธรณ์เล็กได้ถูกนำตัวไปขังที่เรือนจำลาดยาวจำนวนอีกหกเดือนก่อนที่จะถูกย้ายมาขังที่เรือนจำจังหวัดราชบุรีเล็กนกในชดใช้ผลกรรมที่ทำขึ้นในเรือนจำกลางราชบุรีนานถึงสิบสองปีและได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมปีสองพัน ห้าร้อยสามสิบ ในขณะที่เล็กมีอายุได้ สี่สิบหก ปี ญาติพี่น้อง บรรดาชาวบ้าน นับร้อยคน เดินทางไปคอยเล็กกับพรรคพวก ที่หน้าเรือนจำก่อนจะพาขึ้นรถ มุ่งหน้ากลับไปยังบ้านเกิดที่นาพันสามทันที หลังจากพ้นโทษ เล็กนกในประกาศ ไม่ขอเป็นมือเป็นเท้าใคร ในเวลาต่อมา เล็กนกในได้รับการเลือกตั้งจากชาวบ้าน ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หก ตำบลนาพันสาม แทนนายบ่ายพวงบุตรผา ที่เกษียณอายุในเวลาต่อมา ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าเล็กนกในก็ได้สิ้นชีวิตลง ในวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เล็กนกในถูกนายพรทิพย์อวบอุ่ม อายุเพียง ยี่สิบห้า ปี นักเลงรุ่นน้อง ชาวตำบลนาวุ้ง ได้ใช้ปืน เอ็ม สิบหก ยิงเล็กนกใน กระสุนพุ่งเข้าไปตรงกลางหน้าผาก สมองกระจาย ตายคาที่ เหตุเกิดกลางทุ่งนา บ้านนาไซหมู่สาม ตำบลนาวุ้ง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ส่วนนายพรทิพย์หลบหนีหายไปในพงหญ้า ท่ามกลางความมืด รุ่งเช้า พันตำรวจเอกอภิสิทธิ์คำแน่น ผู้กำกับการสภอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจโทชาวลิตไพลี่ สารวัตรใหญ่ได้สั่งระดม ตำรวจมือดีจากเจ็ดอำเภอ ปูพรมค้นหามือปืนที่สังหารเล็กนกในอย่างอุกอาจแต่ไม่พบร่องรอยแต่อย่างใด และนี่คือเรื่องราวในตำนานของเล็กนกใน มือปืนแห่งเพชรบุรี